เมื่อยุคสมัย 10 กว่าปีถึง 20 ปีที่ผ่านมา การใช้ชีวิตของคนเรามันไม่สามารถที่จะมีใครเห็นการใช้ชีวิตของคนเราได้เหมือนยุคปัจจุบัน เมื่อมีความวิวัฒนาการความทันสมัยเข้ามาในชีวิตของมนุษย์เรามากขึ้น เช่นทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลเข้ามาในชีวิตของมนุษย์เราเป็นชีวิตประจำวันไปแล้วแทบจะทุกลมหายใจเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของคนเราทุกๆคน มันสามารถที่จะถ่ายทอดภาพการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยออกไปให้ใครได้เห็น หรืออยากจะโชว์ความสามารถ หรืออยากจะโชว์ relation ของชีวิตของตัวเองได้หมด แต่คนส่วนใหญ่เรามักจะเลือกเอาภาพที่ดีๆออกมาให้โลกได้เห็น แต่ภาพที่ไม่ดีหรือว่าภาพที่ไม่ค่อยจะสวยงามของตัวเราเองเนี่ยมักจะไม่มีโอกาสได้เห็น การที่จะโชว์ การที่จะ เอาภาพชีวิตของเราให้คนอื่นได้เห็นเนี่ยมักจะเลือกเอาภาพที่สวยงาม ภาพที่หรูหรา ดูดี ดูแพง กินดี อยู่หรู ซึ่งการใช้ชีวิตแบบนี้มันไม่เป็นธรรมชาติ เมื่อก่อนผมเคยเป็นมาหมดแล้ว ในชีวิตการทำงาน อยู่ในเมืองศิวิไล มีตำแหน่ง มีหน้าที่ มีการงานที่คนให้ความเชื่อถือ เราก็จะสร้างโปรไฟล์ดีๆ ภาพลักษณ์ดีๆ ให้คนอื่นได้เห็น ให้คนเขายอมรับ ให้คนเขาเชื่อถือในตัวเรา อีโก้ เราก็มีมากขึ้น ชีวิตเราเคยผ่านอะไรแบบนี้มาเยอะเลยทีนี้ทุกวันนี้หลังจากที่เราผ่านชีวิตมาได้สักระยะหนึ่ง เราจะตกผลึกได้ด้วยตัวของเราเอง ว่าแท้ที่จริงแล้วชีวิตของคนทุกคนมันมีทุกด้าน การเลือกที่จะหยิบการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ให้คนอื่นเขาได้เห็นเนี่ยมันไม่เป็นธรรมชาติ เลือกที่จะเอาสิ่งดีๆ เลือกที่จะเอาภาพลักษณ์สวยๆ กินดีๆ กินหรูๆ เที่ยวดีๆ พักดีๆ อยู่บ้านดีๆ หรูๆ ให้คนอื่นเขารู้สึก เห็นภาพดีๆของเราแล้วจะมีคนเขานับหน้าถือตาเราชื่นชมเรา แต่เราก็รู้สึกว่า แท้ที่จริงแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติ มันรู้สึกว่าเหนื่อย มันวิ่งตามสิ่งเหล่านี้ไม่ไหว ถ้าจะให้เป็นอย่างนี้ตลอดมันเป็นไม่ไหว เพราะว่าไอ้การกินหรูอยู่แพง ดูดีมีสไตล์ จะให้ทำอย่างนี้ตลอดชีวิตมันทำยาก ชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยมันมีทุกอย่างตลอดทั้งชีวิต มันผ่านอะไรมาหมด สิ่งที่ดี สิ่งที่หรู สิ่งที่หล่อ สิ่งที่สวย เรามีหมด อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นตรงกันข้ามกัน มนุษย์เรามันมีหมด ดีไม่ดีอะไรทุกอย่างมันมีหมด การใช้ชีวิตมันต้องผ่านมาทุกอย่าง ผ่านทั้งดี ผ่านทั้งไม่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันไม่ใช่เป็นความสวยงาม มันก็สมควรที่จะให้คนอื่นเขารับรู้ คนอื่นต้องมีโอกาสได้เห็นได้ ในเมื่อเราเลือกสิ่งที่เป็นภาพลักษณ์ที่ดีออกมาโชว์ได้ ไอ้สิ่งที่มันไม่สวยงาม มันก็สามารถโชว์ได้ แล้วเราจะรู้สึกว่าถ้าทุกคนได้เห็นแบบนี้ มันเห็นเป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์เรา แล้วเราจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลย กับการที่คนอื่นเขาได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านของเรา เพราะคนเรามันมีทั้งด้านสว่าง ด้านมืด ด้านดี ด้านไม่ดี ด้านสำเร็จ ด้านล้มเหลว ด้านความสบาย ด้านความลำบาก ชีวิตของมนุษย์เรามันมีหมดแหละ มันไม่ได้สบายมาตลอดทั้งชีวิต เพราะเราไม่ใช่คนรวย เราไม่เคยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง อย่าเพิ่งเข้าใจนะว่าเราสบายหรือว่าเราจะรวย จะดูดีมีราคาไปตลอด มันก็เป็นแค่ช่วงโอกาสหนึ่งเท่านั้นเอง เราเป็นได้หมดแหละ จะกินหรู จะกินของแพงๆ ถ่ายรูปลงโซเชียล โอกาสแบบนี้มันเป็นช่วงโอกาสที่เราจะสามารถทำได้เราก็ทำ มันทำได้อยู่แล้ว ทำไปเถอะ แต่ก็จะเลือกจากภาพพวกนี้อย่างเดียว เพราะเราไม่สามารถที่จะเป็นอย่างนี้ได้ตลอด การจะกินอาหารธรรมดาธรรมดาบ้านๆ น้ำพริก ผัก หรือบางวันอาจจะแย่กว่าน้ำพริกก็มี ชีวิตของเรามันก็เป็นแบบนี้แหละ ซื้อของถูกๆกิน อาหารถูกๆ อยากจะกินของแพง เงินในกระเป๋าเรามันไม่ได้มีแบบนั้นตลอด คนเรามันไม่ได้มีขึ้นตลอด มันมีทั้งขาขึ้น มันก็ย่อมจะมีทั้งขาลงด้วย จังหวะที่ขาลง เราอยากจะกินให้มันดูดี มันก็ไม่สามารถที่จะไปกินแบบนั้นได้ เราก็ต้องเลือกกินอะไรที่มันถูกลงมา บางทีบางครั้งเราไม่ได้ทำกินเอง เราก็ต้องไปซื้อเขากิน บางทีบางครั้งเราก็หาอะไรที่มันถูกหน่อย พอที่เราจะมีกำลังสู้ไหว กินไหว กินได้ มันก็เป็นแบบนี้แหละชีวิตของมนุษย์เรา อย่าไปทำอะไรที่มันฝืนความเป็นจริงของมนุษย์เราเลย เพราะว่าตามมันไม่ไหวหรอก มันจะเหนื่อย ถ้าจะเอาแต่สิ่งที่มันดีๆออกมาให้เขาเห็นอย่างเดียว มันตามไม่ไหวหรอก มันเหนื่อย เพราะมันฝืนธรรมชาติ ทำให้ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติอะ แล้วเราจะไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยเลย มันสบายด้วยซ้ำไป ว่าจะทำยังไงก็ได้ คนอื่นเขาเห็นเราหมดแล้ว และเวลามาคบกัน รู้จักกัน ทุกคนเขาจะยอมรับสภาพเราได้ เพราะเขารู้แล้วว่าคนคนนี้จะอยู่ในสังคมไหน เขาก็เป็นแบบนี้แหละ เขาได้รับรู้หมดแล้ว แต่เชื่อไหม ถ้าเราเอาแต่ภาพดีๆ เอาแต่สิ่งดีๆ ในตัวของเรา ในชีวิตของเรา ไปโชว์ให้เขาเห็นฝ่ายดีอย่างเดียว หลังจากที่เราได้มาคบหาสมาคม ไม่ว่าจะเป็นในระดับเพื่อน ระดับคู่ครอง การใช้ชีวิตร่วมกัน พอมาเจอไอ้ภาพสิ่งตรงข้าม เพราะชีวิตของคนเรามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ที่จะต้องเห็นหมด มันอาจจะรับไม่ได้ ว่าแท้ที่จริงแล้วเขาไม่ได้ดี ภาพลักษณ์ก็ไม่ได้ดีอย่างนั้นตลอด แท้ที่จริงแล้ว เขามีในด้านที่ไม่ดีก็มี เราอาจจะรับแบบนั้นไม่ได้ เพราะเราไม่เคยเห็น เขาอาจจะคิดว่าเรารวยจริงๆ ใช้ชีวิตได้แบบนั้นตลอดจริงๆ เขาถึงได้ตัดสินใจมาคบเรา การคบกันนี่ไม่ใช่ว่าจะคบเป็นคู่ครองอย่างเดียว มันไม่ใช่ การคบกันอาจจะคบแบบเพื่อน คบหาสมาคมแบบเพื่อนสนิท เพื่อนกิน เพื่อนตาย มันก็มีหลายกลุ่ม ถ้าพูดถึงเรื่องการคบกันด้วยผลประโยชน์ มันก็ยังมีอีกหลายอย่าง มีอีกเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เราก็เคยผ่านมาหมดแล้วล่ะ ทำทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติเลยครับ เพื่อนๆ แล้วเราจะรู้สึกว่ามันสบาย ไม่มีอะไรแอบแฝง ไม่ต้องกังวลใจว่าคนเขาจะเห็นภาพลักษณ์เราในด้านไหนบ้าง แล้วเราจะรู้สึกว่ามันเบาในการใช้ชีวิต ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแอ๊บ เพราะธรรมชาติเท่านั้น มันคือความสวยงามของชีวิต